สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาชมเก๋งจีนดอกสีแดงนะคะ วันนี้ก็บานอยู่3สายพันธุ์ เก๋งจีนดอกสีแดงวิธีการดูง่ายๆ เวลาเราซื้อนะคะ กิ่งของเขาจะยาวเก้งก้างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกสีแดงนี่ บางคนแบบเอ๊ะกิ่งอะไร เก๋งจีนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเก๋งจีนจริงๆนะคะ อันนี้กิ่งของเขาก็จะมีใบเล็กๆติดที่ปลาย ยอดนะคะนิดๆแบบนี้นะคะ ใบของเขางามสุดก็ประมาณแค่นี้ค่ะ แล้วก็กิ่งของเขาเก้งก้าง แต่ดอกของเขาสวยงามมากนะคะ เป็นสีแดงเข้ม อันนี้เราถ่ายตอนเช้าก็จะบานนิดๆ ยังไม่อ้าเต็มที่นะคะ ถ้าอ้าเต็มที่ก็จะประมาณสายๆนิดนึง อันนี้สีแดงสวยน่ารัก แล้วก็ตัวนี้ก็คือออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ต้นนี้เราเพิ่งออกดอกครั้งแรกตั้งแต่เราปลูกมานะคะ ก็ไม่นานนะคะตัวนี้ ที่สำคัญคือเสน่ห์ของเขาคือสีแดง ถ่ายรูปออกมาสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก2สายพันธุ์นะคะ ที่กำลังบานอยู่ ดอกนี้ก็เพิ่งบานได้2วันนะคะ สีของเขาก็บานครั้งแรกกลีบดอกจะอ้านะคะ พอบานวันที่2ก็จะม้วนห่อเป็นปลาดาวนะคะ แต่เสน่ห์ของเขาก็คือจะมีลายจุดลาย ให้เราเห็นความสวยงามนะคะ ลักษณะกิ่งก็จะมีหนามค่อนข้างจะแหลมนะคะ แต่ไม่เจ็บนะคะ เก๋งจีนหนามของเขาจะไม่มีการเจ็บ กิ่งของเขาก็จะเล็กๆนิดนึงนะคะ หนามแหลมช่วงปลายก็มีหนามอ่อนๆ อันนี้ก็คือของสีนี้ เวลาเราซื้อบางครั้งไปซื้อที่ร้านเราก็ไม่เห็นดอก แต่เราสังเกตเรื่องหนามเอาไว้นะคะ เวลาสะสม สังเกตหนามที่แตกต่างกันก็จะได้ดอกที่แตกต่างกันด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็สีของกิ่ง อันนี้คือเคล็ดลับในการเลือกซื้อ เพราะไม่มีร้านไหนหรอกที่แบบว่าวางตั้งแล้วก็มีดอกให้เราชมเลย เพราะเขาต้องไปขายหลายที่ อันนี้นะคะ ส่วนอย่างที่3นั่นก็คือนี่ น้องสีนี้นะคะ บานครั้งแรกเป็นสีอมชมพูจุดจุด5จุดนะคะ อันนี้เขาบานมา 3-4 วันแล้วก็จะซีดๆแบบนี้นะคะ แต่ครั้งแรกสวยงามมาก หนามของเขาเรียวบางมาก แล้วก็ต้นของกิ่งของเขาใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ 2สายพันธุ์นี้ก็คือจะแตกต่างกันเรื่องหนาม หนามที่อ่อนช้อยเขาก็และก็กิ่งใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดอกของเขาก็จะ หวานๆเป็นรูปปลาดาวนะคะ มีจุดด้วย ส่วนนางเอกประจำบ้านของเราที่บานทั้งตลอดทั้งวันนะคะ บานตลอดก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ก็คือน้องเหลืองกินตุ น้องเหลืองกินตุนี่ก็คือจะบานตลอดนะคะ มีดอกตลอดทั้งปี และที่สำคัญคือแม้เขาจะกินตุตุแต่ว่าความเหลืองเข้มและความใหญ่ บานนานบานทนและออกดอกสม่ำเสมอ คือมีแรงเบ่งออกดอกก็ออกดอกตลอดค่ะ อันนี้ก็สวยประจำบ้านนะคะ บานทุกวัน สีเหลืองเช่นเดียวกันนะคะ ก็เตรียมจะบานเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม มีข้อเสนอแนะข้อสงสัย ก็ขอบคุณที่ติชมมานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ